สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีสิงห์ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีสิงห์ทุกท่านค่ะดาวพุธย้ายในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และดาวพุธย้ายรอบนี้นะคะท่านจะมีโชคมีลาภเกิดเรื่องเฮงเฮงการเงินก็ปังท่านใดที่กำลังวิตกกังวลใจเครียดเรื่องเงินเงินทองทองหมุนเงินไม่ทันหามาได้ไม่พอที่จะใช้จ่ายนะคะการเงินค่อนข้างที่จะติดขัดมีปัญหาหนักมากหลังจากวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม ขออภัยนะคะ สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไปนะคะ การเงินของท่านนั้นจะกลับมาพลิกฟื้นถึง ค่อนข้างที่จะลื่นไหลอีกครั้งหนึ่งคือถ้าท่านการเงินติดขัดมากๆหาคนช่วยเหลือก็ไม่ค่อยจะได้ในช่วงที่ผ่านมาช่วงนี้นะคะการเงินของท่านนั้น จะดีขึ้นหมุนเงินได้เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะสำเร็จดาวพุธเป็นตัวแทนดาวการเงินของชาว ราศีสิงห์และจะย้ายออกจากตำแหน่งที่ไม่ดีมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีการเงินเป็นลาภะโอ้โหโดดเด่นมากๆเป็นลาภะเป็นมหาอุดและเกษตราธิบดีไม่มีช่วงไหนที่ท่านจะดวงดีเท่ากับช่วงนี้อีกแล้ว ท่านใดที่ไม่ค่อยจะมีโชคมีลาภไม่ค่อยมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเงินช่วงนี้ล่ะค่ะท่านจะมีเรื่องราวดีๆน่าชื่นใจเกิดขึ้นบางท่านได้ทรัพย์สินได้สิ่งของ ได้สิ่งของที่มีราคาแพงๆบางท่านนะคะได้ของชิ้นใหม่ๆเพิ่มเข้ามาในบ้านหรือเป็นลักษณะที่ว่าอยากได้อะไรแล้วมักจะได้ซื้อ หากท่านคิดว่าไม่ได้ซื้อแน่นอนแล้วดูดูเหมือนว่าการเงินอีรุงตุงนางไม่ค่อยจะลื่นไหลเบรกเอาไว้ก่อนสิ่งที่อยากได้พอถึงเวลาจริงๆท่านจะมีเงินไปซื้อหามาจนได้ค่ะเพราะว่าดาวเป็นมหาอุดเป็นเกษตราธิบดีนี่บอกได้เลยนะคะว่าไม่ธรรมดาแน่นอนการเงินของชาวราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลานี้ดวงดีที่สุดในรอบปีมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อน เป็นเงินจำนวนเยอะๆที่ท่านนั้นยังไม่เคยได้จับต้องมาก่อน ท่านใดที่ทำงานหรือว่าค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ใช้คำพูดในการสร้างเงิน ในหน้า ใช้คำพูดใน หรือว่าท่านใดที่กำลังพูดคุยผลประโยชน์เรื่องเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จนะคะช่วงนี้ดาวการเงินเด่นอย่าอยู่นิ่งๆอย่าอยู่เฉยๆนะท่านจะต้องสู้และลุยนิดนึงถ้าคาดหวังสิ่งใดก็ตามท่านมักจะได้มา เพราะว่าช่วงนี้วาจาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะดีนะคะปากปากพูดจาดี มักจะประสบความสำเร็จในเรื่องที่ท่านพูดคุยรวมไปถึงเรื่องเงินเงินทองทองด้วยท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายแนะนำนะคะถ้ามีลูกน้องบริวารท่านจะต้องขายเองคุยกับลูกค้าเองถ้าจะมีการพูดคุยออเดอร์กับลูกค้าคุยเองนะคะอย่าให้คนอื่นทำแทนเด็ดขาด ช่วงที่วาจาเด่นพูดจาแล้วได้เงินได้ในสิ่งที่ท่านคาดหวังท่านจะต้องลงมือทำเองเท่านั้นค่ะเพราะว่าท่านนะคะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะมีไหวพริบในการใช้คำพูดท่านจะพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีคนฟังจะเชื่อในสิ่งที่พูดและยอมปฏิบัติตาม ถ้ามีการพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามเขาจะตัดสินใจง่ายขึ้นไม่ต้องอึดอัดไม่ต้องรอไม่ต้องลุ้นละรู้ในวันนั้นละหรืออย่างช้าก็ไม่เกิน สองสาม วันจะต้องได้รับข่าวดีถ้ามีการพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามฉะนั้นท่านจะต้อง ออกพูดคุย ติดต่อผู้คนในเรื่องที่ท่านกำลังคาดหวังอยู่ท่านมีดวงได้เงิน พิเศษมีดวงได้เงินที่คาดไม่ถึง อาจจะได้เงินจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้เงินจากงานหรือว่าจากสิ่งที่ท่านลงทุนไปแล้วหรือบางท่านอาจจะได้เงินเอ้าเงินนี้เลิกหวังไปนานละอยู่ๆก็ได้มาหรือบางท่านแก้ไขแล้วได้เงินมาแก้ไขกับปัญหาด้านการเงินหรือว่าแก้ไขงานบางงานแล้วสำเร็จและได้เงินมา ถ้าท่านตั้งใจว่าอยากจะขายทรัพย์สินหรือว่า ขายสิ่งของที่ท่านคืออยากจะเปลี่ยนมืออยากให้คนอื่นเชยชม ลองลองโพสต์นะคะลอง ลองเลยค่ะพูดคุยกับใครก็ได้ หรือให้เขาช่วยบอกว่าท่านขายนั่นขายนี่นะใครอยากได้ติดต่อมานะให้ท่านนั้นเปิดตัวเลยค่ะว่าท่านนั้นอยากจะขายอะไรในช่วงนี้นะคะท่านจะมีโชคมีลาภจากทางไกล หลายท่าน จะได้เงินจากต่างประเทศได้เงินมีรายรับเพิ่มขึ้นจากโลกโซเชียลออนไลน์ มีคนคอยช่วยเหลือและหนุนหลังท่านด้านการเงิน ที่ผ่านมาท่านนะคะหาคนช่วยเหลือไม่ค่อยจะได้ แต่ช่วงนี้ท่านจะสังเกตได้เลยว่าอืมท่านพูดคุยกับใครก็ดูเหมือนว่าจะง่ายขึ้นเขาเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดนะคะแม้แต่ขอกู้ขอยืมก็ดูเหมือนกับว่าจะง่ายไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดมากคนเขาจะเชื่อและไว้ใจท่านค่ะท่านจะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตาม มักจะประสบความสำเร็จ รอและกำลังรอคอยสิ่งใดก็ตาม ท่านจะได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะ ช่วงนี้การเงินของท่านดี ดวงของท่านก็ค่อนข้างที่จะดี หลายท่านมีโอกาสได้เงินแบบปุ๊กปุ๊ก ได้เงินจากการเสี่ยงดวง หรือว่าอ่าท่านใดที่เป็นนักลงทุน ค้าขายมีโอกาสได้ผลกำไรและเป็นผลกำไรที่ไม่คิดว่าจะได้นะคะ การเงินโดดเด่น ถึงแม้ว่าท่านจะรับราชการ เพียงอย่างเดียว หรือว่าเป็นพนักงานบริษัทเพียงอย่างเดียว ไม่มีเวลาที่จะทำอาชีพเสริมรับงานพิเศษ การเงินของท่านก็จะดีขึ้น มีคนให้เงินใช้ มีคนช่วยเหลือ มีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับท่าน เหมาะแก่การริเริ่มลงมือทำอะไรใหม่ๆ หรือถ้าท่านตั้งใจเอาไว้ว่าอยากจะเสนอโปรเจกต์ อยากจะขายงาน อยากจะขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ให้ท่านรีบลงมือทำได้เลยนะคะ เพราะว่าท่านจะโดดเด่นมากๆ ท่านจะทำสำเร็จในช่วงนี้ละ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีมาก สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ ท่านจะมีเรื่องราวดีๆ มีข่าวดีเกิดขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน โดยเฉพาะท่านใดที่ทำอะไรที่หลากหลายอย่างในเวลาเดียวกัน อาจจะทำงานประจำและมีอาชีพเสริม หรือว่าอาจจะรับจ็อบควบคู่กับการทำงานประจำนะคะ เป็นช่วงที่รายได้ของท่านจะเข้ามาดี งานที่เคยเงียบๆก็จะกลับมาเฟื่องฟู ท่านใดที่เป็น พ่อค้าแม่ขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกเลยว่า อืม ท่านขายดีขึ้น รายรับของท่านเข้ามามากขึ้น ถ้าจะสังเกตดีๆ ท่านจะขายดีกว่าคู่แข่งด้วยซ้ำไปนะคะ ฉะนั้นอย่า อย่ามัวแต่รีรอ อย่ามัวแต่ชักช้า โชคชะตาโดดเด่นทั้งเรื่องงานและเรื่องเงิน ท่านจะต้องรีบคว้าเอาไว้ค่ะ รีบลงมือทำ อยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องใดก็ตาม ให้รีบเข้าไปพูดคุยรีบแก้ไข เพราะท่านจะแก้ไขสำเร็จ อยากจะขอโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ อยากจะพูดคุยเรื่องสำคัญกับคนในครอบครัวกับคนรัก ก็พูดได้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าช่วงนี้นะคะ คำพูดของท่านนั้น ค่อนข้างที่จะ หนักแน่น คนฟังเขาจะเชื่อ ฉะนั้นอย่าชักช้านะคะ ถ้าคาดหวังเงินจาก จากส่วนใดก็ตาม ขอเพียงท่านรีบลงมือทำ ท่านจะได้มาซึ่ง การเงิน ซึ่งเงินนั้นๆ อ้าว ดวงดีนะคะเนี่ย เป็นอันว่าชาวราศีสิงห์ในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน เป็นต้นไปนะคะ อ่ะ สิบเอ็ด กันยายนไปแล้ว เหมาะแก่การพูดคุย เหมาะแก่การติดต่อ ยื่นเอกสาร แก้ไขปัญหา เพราะเรื่องราวเหล่านี้นะคะ จะประสบความสำเร็จ ถ้าการเงินติดขัดหนักมาก ช่วงนี้ท่านจะมีความรู้สึกว่า อืม ท่านไม่ค่อยเครียดเรื่องเงินเงินทองทอง มีกินมีใช้ มีเงินหมุนเวียนคล่องขึ้นนะคะ ขออวยพรให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่าน เฮงเฮงปังปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ